7. อธิบายพุทธคุณบทว่า สัตถาเทวมนุสสานัง พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงได้พระนามว่าสัตถา เพราะอรรถว่าทรงสั่งสอนด้วยประโยชน์ปัจจุบัน ด้วยประโยชน์ภายหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งตามสมควร อีกอย่างหนึ่งก็ในบทว่า สัตถานี้พึงทราบใจความนิเทศในมีอาทิดังนี้ว่า คำว่าสัตถาได้แก่ พระผู้มีพระภาคทรงเป็นดุจนายกองเหมือนอย่างว่า นายกองย่อมพาหมู่เกวียนให้ข้ามทางกันดารคือให้ข้ามทางกันดารเพราะโจร กันดารเพราะสัตว์ร้าย กันดารเพราะข้าวแพง กันดารเพราะไม่มีน้ำ คือย่อมให้ข้ามพ้นไป บรรลุถึงถิ่นที่เกษม ฉันใด พระผู้มีพระภาคก็ฉันนั้นเหมือนกัน ทรงเป็นพระศาสดา คือทรงเป็นดุจนายพวกทำเหล่าสัตว์ให้ข้ามทางกันดาร ได้แก่ให้ข้ามทางกันดารคือชาติเป็นต้น บทว่าเทวมนุสสานังแปลว่าของเทวดาทั้งหลายด้วย ของมนุษย์ทั้งหลายด้วย คำว่าเทวมนุสสานังนั้นท่านกล่าวไว้ด้วยอำนาจกำหนดสัตว์ชั้นสูง และด้วยอำนาจการกำหนดบุคคลที่สมควรบรรลุธรรมได้ อนึ่ง พระผู้มีพระภาคชื่อว่าทรงเป็นพระศาสดาแม้ของพวกสัตว์เดรัจฉาน เพราะทรงประทานอนุสาสนีให้เหมือนกัน จริงอยู่สัตว์เดรัจฉานแม้เหล่านั้น บรรลุอุปนิสัยสมบัติ ก็เพราะได้ฟังธรรมของพระผู้มีพระภาค ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งมรรคและผล ในภพที่สองหรือภพที่สาม เพราะอุปนิสัยสมบัตินั้นนั่นแล ก็ในความเป็นศาสดาของพวกสัตว์เดรัจฉานนี้มีมันทุกะเทวบุตรเป็นต้นเป็นตัวอย่าง ได้ยินว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมแก่ชนชาวนครจำปา อยู่ที่ริมฝั่งสระโบกรณีชื่อคัคครา มีกบตัวหนึ่งได้ถือเอานิมิตในพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาค ขณะนั้นมีคนเลี้ยงโคคนหนึ่ง เมื่อจะยืนได้ยันไม้เท้ากดลงที่ศีรษะกบนั้น กบตัวนั้นก็ตายในขณะนั้นนั่นเอง แล้วก็เกิดในวิมานทองประมาณ12 โยชน์ในภพดาวดึงส์ เหมือนนอนหลับแล้วตื่นขึ้นฉะนั้น ในภพดาวดึงส์นั้น มันทุกะเทพบุตรเห็นตนเองอันหมู่นางฟ้าแวดล้อมแล้ว ใคร่ครวญอยู่ว่า เรามาเกิดในที่นี้ ได้กระทำกรรมอะไรไว้หนอแล ก็มิได้เห็นกรรมอะไรอะไรอย่างอื่น นอกจากถือเอานิมิตในพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาค มันทุกะเทวบุตรจึงมาพร้อมทั้งวิมานในขณะนั้นนั่นเอง ถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว พระผู้มีพระภาคทั้งที่ทรงทราบอยู่นั่นแหละ แต่ก็ตรัสถามว่า ใครช่างรุ่งเรืองด้วยฤทธิ์ ยศ มีผิวพรรณงดงามยิ่งนัก ทำทิศทั้งปวงให้สว่างอยู่ กำลังไหว้เท้าของเรา มันทุกกะเทวบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในชาติก่อน ข้าพระองค์ได้เป็นกบอยู่ในน้ำ มีน้ำเป็นที่เที่ยวไป เมื่อข้าพระองค์กำลังฟังธรรมของพระองค์อยู่ คนเลี้ยงโคได้ฆ่าข้าพระองค์แล้ว พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมแก่มันทุกกะเทวบุตรนั้นแล้ว สัตว์จำนวน 84,000 ได้บรรลุธรรม ฝ่ายเทพบุตรก็ดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผล ได้ทำการแย้มแล้วก็หลีกไปแล